ด่วนค่ะกำลังพลทัพภาคสองเหยียบระเบิดซ้ำหลังประกาศหยุดยิงเขมรยังสันดานเดิมค่ะ ภายหลังจากเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีค่ะ บิ๊กเล็กนำแถลงข่าวผลประชุม จี บี ซี ไทยกัมพูชาหลังลงนามข้อตกลงหยุดยิงให้มีผลในเวลาเที่ยงของวันนี้พร้อมกับให้คงกำลังทหารไว้ตามเดิมและให้งดการยั่วยุในรูปแบบต่างๆโดยให้เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์เป็นเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงและหากสถานการณ์เรียบร้อยจากนั้นจะมีการปล่อยตัว สิบแปด ทหารกัมพูชาตามกฎหลังการสิ้นสุดการเป็นปรปักษ์และปฏิบัติตาม Joint Statement ที่ตกลงกันใน จี บี ซี ครั้งนี้ โดยตั้ง เจ ที ซี เอฟ on Humanitarian Demining คณะทำงานร่วมในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมที่ต้องเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้แล้วเสร็จทำให้พื้นที่ปลอดภัยก่อนที่จะมีการสำรวจและจัดทำหลักเขตในระยะต่อไปรวมทั้งตั้งคณะทำงานร่วมระหว่างไทยกัมพูชาในด้านการสื่อสารเพื่อป้องกันข่าวปลอมและความเข้าใจและมีสายตรงถึงการระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและผบ.ทหารสูงสุดผู้แทนระดับสูงสองฝ่ายและการใช้กลไกของคณะผู้สังเกตการอาเซียน เอ โอ ที ทำหน้าที่ต่อเนื่องโดยล่าสุดเลยค่ะคุณผู้ชมเพจกองทัพบกทันกระแสแจ้งข่าวด่วนว่าขอความจริงใจในเรื่องนี้ด่วนกว่าหยุดยิงคือกัมพูชาต้องทำให้ได้จริงเรื่องกับระเบิดโดยพื้นที่กองทัพภาคที่สองก่อนเที่ยงกำลังพลเหยียบกับระเบิดบาดเจ็บสาหัสรายละเอียดเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบต่อไป แฮชแท็ก เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่นอกจากนี้ค่ะเพจ Army Military Force ยังได้อัปเดตด้วยว่าขาที่สิบทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดของกัมพูชาในพื้นที่สัตตโสมเพิ่งจะจับมือกันได้เมื่อกี้แท้ๆนะคะก็เกิดเหตุเลยค่ะงานนี้ต้องจับตารอดูกันต่อไปค่ะว่ากองทัพและรัฐบาลจะมีท่าทีอย่างไรกับการเสียขาที่สิบของทหารไทยและอีกหลายชีวิตของทหารที่พลีชีพในสนามรบกัมพูชาจะจริงใจแค่ไหนกับไทยต้องติดตามกันต่อบอกเลยนะคะว่าให้ทำใจเอาไว้ไม่คาดหวังยังผิดหวังสมแล้วที่เป็นเขมรค่ะ